ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการตอบปัญหาประจำวันนี้จะเป็นคำถามของพระนวกะ ที่บวชนอกพรรษาณวัดบวรนิเวศวิหาร ท่านเหล่านี้ส่วนมากก็จะเป็น ผู้ที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีขึ้นไป แล้วก็เป็นข้าราชการหรือเป็นพนักงานบริษัทต่างๆ เข้ามาบวชในระยะสั้น หลังจากผ่านการศึกษามาระดับหนึ่ง ก็จะเปิดโอกาสให้ท่าน ถามปัญหา ก็ข้องใจสงสัย ก็เป็นคำถามที่มาจากพื้นฐานซึ่งแตกต่างกัน มีความยากง่ายไม่เสมอกัน บางท่านที่เคยสนใจพระพุทธศาสนามาก่อน คำถามก็ค่อนข้างลึกซึ้ง แต่ท่านที่เริ่มสนใจศาสนาคำถามก็จะลดหลั่นกันลงมาแต่สรุปแล้วก็คือเป็นคำถามทั่วๆไป หรือไม่ว่าจะไปบรรยายกลุ่มที่ใดก็ตาม เมื่อเปิดโอกาสให้ มีการถามปัญหาก็จะออกมาในลักษณะอย่างนั้นคือใกล้เคียงกัน บางปัญหาเรียกว่าจะซ้ำกันทุกชั้นวัยของคน ที่เขาฟังในโอกาสนั้นๆ ดังการนำปัญหาเหล่านี้มาตอบมันก็เป็นการตอบข้อข้องใจของท่าน ที่ ไม่ได้มีโอกาสถาม ก็เป็นผลเป็นอานิสงส์ ของการฟังธรรมตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ว่ามีอานิสงส์5ประการ คือหนึ่งผู้ฟังจะได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง สิ่งใดที่เคยฟังแล้วยังไม่เข้าใจชัดก็จะเข้าใจสิ่งนั้นชัดขึ้น บรรเทาความสงสัยเสียได้ทำความเห็นให้ถูกต้องได้แล้วก็จิตก็จะผ่องแผ้วในขณะที่ฟัง ท่านถามว่า อะไรคือความดีอะไรคือความชั่ว ถ้าความดีเป็นสิ่งที่ทำแล้วสุขใจ คนที่เราคนแล้วมีความสุข วงเล็บพวกโรคจิตถือว่าทำความดีหรือ คือเกณฑ์กำหนดความเป็นความดีความชั่วเนี่ย ที่จริงก็กำหนดเกณฑ์มาจากผลกระทบแล้วก็เจตนาที่เกิดขึ้นภายในจิต หมายความว่าเจตนาที่เกิดขึ้นภายในจิตนั้นจะต้องไม่ถูกบงการด้วยความโลภโกรธหลงที่รุนแรง และผลกระทบก็คือไม่สร้างปัญหาแก่ตนเองไม่สร้างปัญหาแก่บุคคลอื่น หรือสร้างปัญหาแก่ตนเองหรือคนอื่น หมายความมาสร้างปัญหาแก่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือสร้างปัญหาแก่บุคคลทั้งสองฝ่าย แล้วก็หลังจากทำไปแล้วก็มีความสุขใจ ส่วนคนโรคจิตคงเอาเป็นเกณฑ์อะไรไม่ได้นะเพราะว่ากรรมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเจตนา หมายความว่าสภาพจิตต้องปกติ คนเป็นโรคจิตในแง่ของวินัยเนี่ยท่านไม่ปรับเป็นอาบัติ คือท่านจะทำชั่วทำผิดอะไรก็ตามแต่ใจของท่านนะ คือเราไปตัดสินพิพากษาอะไรท่านไม่ได้ เขาเรียกอมูฬหวินัย คือเป็นการยกเว้นให้แก่คนที่เป็นโรคจิตคือคนบ้า ในพุทธศาสนานั้นจะยกเว้นคนไว้สองพวก พวกหนึ่งคือจิตที่สมบูรณ์ได้แก่พระอรหันต์เขาเรียกว่าสติวินัย พวกนี้ท่านไม่ทำแน่นอน อีกพวกหนึ่งก็คือพวกวิกลจริต คือไม่รู้จะทำอะไร เพราะว่าใจท่านเองท่านก็ควบคุมไม่ได้ บาลีก็ยกเว้นให้เรียกว่าอมูฬหวินัย ก็มีอยู่สองกลุ่ม ผลยกเว้นสองกลุ่มนี้ มันต้องเกิดขึ้นมาจากเจตนา แล้วก็ผลกระทบก็คือเบียดเบียนตนเองหรือเบียดเบียนบุคคลอื่นหรือเบียดเบียนบุคคลทั้งสองฝ่าย นั่นคือเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดมาเบื้องต้น แล้วก็ถ้าดีขึ้นไปยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นประโยชน์แก่ตนเองเป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นหรือเป็นประโยชน์แก่บุคคลทั้งสองฝ่าย ผลนี้กระจายออกไปมากเท่าไหร่ปริมาณของความดีก็จะเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น เพราะคนบางคนที่ทำความดีแล้วก็ผลกระจายออกไปมาก สืบเนื่องกันมายาวนาน เช่นพระพุทธเจ้าหรือศาสดาทั้งหลายในโลกเนี่ย การกระทำเหล่านั้นก็เป็นความดีมากยิ่งขึ้น แต่พระพุทธเจ้านั้นเรียกว่าอยู่ดีเหนือดีเหนือชั่วแล้ว คือพระองค์ก็ไม่ได้รับผลทั้งส่วนดีแล้วก็ส่วนไม่ดี พระองค์ทรงละบาปละบาปละบุญได้แล้ว แต่สิ่งเหล่านั้นมันเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่คนที่ศึกษาและปฏิบัติตามพระองค์ แล้วก็กระจายผลนั้นออกไปแห่งยุคสมัย อย่างในสมัยปัจจุบันก็กลุ่มคนที่ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมก็รับผลเป็นความสุขความสงบ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นความดีชั้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงระดับมรรคผลนิพพาน ข้อต่อไปท่านถามว่านรกสวรรค์คืออะไรพระเจ้าเคยอธิบายไว้หรือไม่ นรกเนี่ยบางทีก็แปลว่าเหวนะฮะบางทีก็แปลว่าหลุมฐานเพลิงบางทีก็แปลว่าหลุมคูด คือหลุมที่เต็มไปด้วยอุจจาระ ก็พยายามสื่อสารในเชิงที่เป็นรูปธรรม ให้คนคิดต่อไปจากหลุมฐานเพลิงเหวแล้วก็หลุมคูด ว่าคนที่ตกนรกก็จะมีลักษณะอย่างนั้น คือจะประสบความทุกข์ทรมานคล้ายๆกับคนตกลงไปในหลุมอุจจาระตกลงไปในหลุมฐานเพลิงตกลงไปในเหว เพราะเวลาพูดถึงนรกเนี่ยท่านเรียกว่าตกนรก แต่ถ้าดูแล้วเป็นลักษณะของจิตที่มันตกจากมาตรฐานของกุศล คือจิตมันตกต่ำจนอาการที่แสดงออกทางกายทางวาจาเนี่ยเป็นการประทุษร้ายตนเองประทุษร้ายบุคคลอื่น แล้วก็แม้แต่ความคิดก็ประทุษร้ายจิตตัวเอง แต่นี่ก็เป็นเหตุให้เกิดนรก สวรรค์นั้นแปลว่าอารมณ์เลิศ หมายความมณสถานที่นั้นมีรูปเลิศมีเสียงเลิศมีกลิ่นเลิศมีรสเลิศมีสัมผัสเลิศและจิตใจแช่มชื่นเบิกบาน คนที่บังเกิดในสวรรค์นั้นเรียกว่าเทพบุตรเทพธิดาหรือเรียกว่าเทวดา แปลว่าผู้เที่ยวเล่นด้วยความเพลิดเพลินบันเทิงรื่นเริงใจ อุปมาเปรียบเหมือนกับปราสาท ที่ตกแต่งประดับประดาเป็นอย่างดีสวยงามน่าอยู่น่าอาศัยในฤดูทั้งหลาย เพราะฉะนั้นก็ ต้องการจะสื่อสารให้คนเห็นความแตกต่าง ที่เป็นรูปธรรมแต่ว่า มีข้อที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งเวลาพูดเรื่องนรกสวรรค์พูดเรื่องเปรตพูดเรื่องเนี้ย ก็เรียกอธิสมานกายคือพวกที่มีกายไม่ปรากฏ พระเจ้าจะรับสั่งกับท่านที่รู้เห็นเรื่องเหล่านี้มาด้วยตัวเอง เพราะจึงไม่แสดงที่ตั้งของภูมิศาสตร์ที่ชัดเจน มีการพูดกันถึงเหตุที่ให้เกิดในนรกเหตุให้เกิดในสวรรค์แต่ไม่พูดว่าสวรรค์อยู่ที่ไหนนรกอยู่ที่ไหนเพียงแต่บอกว่าปรโลกคือโลกอื่น ซึ่งก็หมายถึง พิภพทั้งหลายเนี่ยนะ คือดวงดาวที่มีความสุขความสบายคนเกิดในสถานที่นั้นแล้วไม่เดือดร้อนอะไรมันก็เป็นสวรรค์ แต่นี่ขึ้นไปโดยลำดับก็เป็นชั้นต่างๆนรกก็เป็นดวงดาวที่มีความทุกข์ความทรมานเดือดร้อนคือนรกเนี่ย ไม่พบว่าอยู่ในโลกนี้แนวนรกใต้ดินสวรรค์บนฟ้าเนี่ยเป็นแนวของพราหมณ์ แล้วปรากฏในหนังสือเราก็ปรากฏระดับอรรถกถา ก็มีอยู่ เพราะว่า ท่านที่เรียบเรียงอรรถกถาท่านก็เป็นพราหมณ์มาก่อน แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ไม่ใช่เป็นพระยาบุคคล เวลาอธิบายขยายความที่พระเจ้าไม่ได้อธิบายท่านก็อธิบายตามพื้นฐานของท่าน คนที่ศึกษาเรียนรู้มาในเรื่องเหล่านี้โดยเฉพาะไปอ่านไตรภูมิพระร่วงเนี่ยเราจะเห็นว่า มันลักษณะทางภูมิศาสตร์เนี่ยมันเป็นแนวของพราหมณ์เนี่ยมากกว่าเป็นแนวของพุทธ แต่อย่าลืมว่าสากลจักรวาลนั้นมัน กว้างใหญ่ไพศาลสุดที่จะนับจะประมาณได้ เพราะเมื่อโลกมีสิ่งมีชีวิตก็แสดงว่าโลกอื่นที่มีสิ่งมีชีวิต เหนือกว่าโลกเราหรือต่ำกว่าโลกเราเนี่ยก็มี ที่เหนือกว่าโลกเราก็เป็นสวรรค์ชั้นต่างๆจนถึงเป็นพรหมโลกในชั้นต่างๆที่ต่ำกว่าโลกเราก็เป็นนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานไป บางเรื่องเราก็สัมผัสกันได้แล้ว บางเรื่องก็สัมผัสไม่ได้แต่ถ้าหากว่า เราสนใจถึงเหตุที่ให้เกิดในนรกสวรรค์ และไม่ต้องการเกิดในนรกต้องการเกิดในสวรรค์ ก็ขอให้เกิดการเว้นบาปบำเพ็ญบุญมันก็เป็นความดีแล้ว คือไปอยากรู้ในเรื่องที่มันไกลวาสนาบารมีเราไป แล้วถ้าหากว่าไม่รู้ก็จะหยุดทำความดีเนี่ยเป็นการทำลายตัวเอง คือต้องคิดง่ายๆนะว่าเรื่องเหล่านี้พระพุทธเจ้าทรงรู้ด้วยพยาน และทรงแสดงหลังจากที่ได้ตรัสรู้แล้วตั้งนาน พระเจ้าเริ่มแสดงเรื่องสวรรค์เนี่ยตั้งแต่เริ่มเทศน์อนุบุพพิกถา กับท่านยสกุลบุตร ตอนที่เทศธรรมจักรก็ดีนัตก็ดีนะฮะก็ไม่ได้แสดง แก่ท่านปัญญวัคคีย์ แล้วก็เพิ่งมาเทศ แต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไร ในอนุบุพพิกถา แล้วก็เพิ่งมาแสดงเรื่องนรกเรื่องเปรตนะฮะกับพระเจ้าพิมพิสาร แล้วก็เรื่องเปรตทั้งหลายก็มาแสดงทีหลังนะฮะตอนที่ พระโมคคัลลานะไปเห็นเปรตมา แล้วก็พระองค์ก็ไปรับประกันว่าเป็นเรื่องจริง ก็สรุปว่า บาปกรรมนั้นเป็นเหตุให้บังเกิดในอบาย นะบุญกุศลก็เป็นเหตุให้บังเกิดในสุคติ เวลานับอย่างนี้ท่านนับ โลกมนุษย์เนี่ยเป็นสุคติภูมิด้วยนะ บางทีเราก็พูดสวรรค์ชั้นที่7คือหมายความว่าไปนับโลกมนุษย์เป็นสวรรค์ขึ้นไปด้วย ตามปกติก็สวรรค์ก็มี6ชั้นนะครับ แต่ที่จริง6ชั้นมันก็เป็นความเชื่อในเรื่องของพราหมณ์เป็นการแบ่งแยกในทางลัทธิของพราหมณ์ เพียงแต่ว่า พระเจ้าก็ทรงแสดงอนุโลมนะฮะเขานับอย่างนั้นแล้วก็นับไปอย่างนั้นมันไม่จำเป็นจะต้องขัดแย้ง ก็ทรงแสดงเหตุที่เกิดในสวรรค์ชั้นนั้นๆ แล้วก็ในพรหมโลกชั้นนั้นๆ เพราะการสอนระดับสวรรค์ระดับพรหมโลกเนี่ยมันมีการสอนมาก่อนพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ ท่านอุตกดาบสรามบุตรเนี่ย อาจารย์ของพระพุทธเจ้าก่อนที่จะตรัสรู้เนี่ย ก็บำเพ็ญเพียรมาถึงสมาบัติที่8แล้วนะไม่ใช่จะธรรมดาแล้ว ก็เรียกว่าในระดับโลกนี่ท่านก็สูงมากแล้ว พระเจ้าก็มาสอนระดับโลกุตระคือพ้นโลกไป เข้าสู่กระแสของพระนิพพานซึ่งไม่มีสอนอยู่ในศาสนาพราหมณ์ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปติดใจมากนะฮะว่า นรกสวรรค์เนี่ยมันตั้งอยู่ที่ไหนรูปร่างเป็นยังไงเนี่ยไม่ต้องเอารายละเอียดคือพูดเฉพาะเหตุ คือทำความชั่วก็เป็นเหตุบังเกิดในนรกทำความดีก็เป็นเหตุเกิดสวรรค์แล้วก็เราก็ต้องการเกิดในสวรรค์เราก็ทำความดีละความชั่วก็จบละ ส่วนต่อไปนั้นจะเป็นสัมผัสตรงส่วนตัวของบุคคลเหล่านั้น ต้องฟังทั้งหลาย และการตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี